ฮัลโหล
ตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้าง ติดต่อโอเปอเรเตอร์กด9
เชี่ยจริงปะเนี่ยสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามีพัสดุคุณ
อ๋อ
ยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชน
อ๋อพี่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคนอะ
มั่นใจได้เลยน้องไม่ต้องกังวล
คืองี้พี่เอาจริงๆเดือนนี้ผมส่งของอยู่ตลอดแล้วผมส่งของผิดกฎหมายเลยใช้ชื่อปลอมในพาสปอร์ตผมจะรู้ได้ไงว่าพัสดุของผมถ้าพี่ไม่บอก
โห ถุงสีขาว
ไม่มี
ห่อสีน้ำตาลสีดำที่เป็นกล่อง
ไม่มี มีดำมันหรือดำด้าน
ด้าน
เปิดบนหรือเปิดข้าง
ข้าง
อ๋อไซส์แคบหรือไซส์กว้าง
กว้าง
กล่องที่ดูสะอาดหรือว่าไอ้กล่องที่มีคราบ
มีคราบเหรอ
กล่องเบาๆหรือกล่องหนัก
โอ้ยหนัก
หนักนิดนึงหรือหนักสัตว์
หนักสัตว์
ขอบมนๆหรือขอบตัด
ไอ้สองกลุ่มไม่ไหวแล้ววะมึงมาคุยต่อเลยอะไรของแม่งไม่รู้เนี่ยฮัลโหลตอนนี้ผมมีของที่อยู่ในกล่อง
พี่แกะกล่องผมเหรอ
ของที่ผิดกฎหมายมันมาเป็นห่อ
จริงป่ะพี่
ตอนนี้พวกตำรวจกำลังมาจ่อโอนเงินถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้มันไปต่อ
โหย